ก็มาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิป ลงวันคลิปพระเครื่องวันนี้นะครับ ก็เป็น ชิวของพระรอดนะครับมหาวันนะครับ เนื้อว่านนะครับองค์นี้นะครับ ก็ นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ สวยทีเดียวนะครับองค์นี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทำคลิป กันมาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเนื้อว่านนะครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระกุหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าเป็นพระกิจิสร้างนะครับองค์นี้นะครับน่าจะเป็นพระกิจิสร้างนะครับ นี่ก็เป็นรอยนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมืออาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อ่านะครับนี่ต้องทางดูนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายนิ้วมือนะครับเช่นกันนะครับ นี่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ชมเรื่อยๆนะครับท่านที่ชอบนะครับ สำหรับท่านใดไม่ชอบนะครับก็ผ่านนะครับ แต่ขอบคุณนะครับที่ยังแวะมาชมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับ ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับไม่ไม่ทำยาวนะครับ พอประมาณนะครับ สี่ห้า นาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับยังมีอีกช่องนึงนะครับเป็นช่อง ทั่วไปนะครับการท่องเที่ยวนะครับการเดินทางนะครับการทานอาหารนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับก็ เป็นช่องของภาสสตูดิโอนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวนะครับ การเดินทางต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปชม และติดตามช่องภาสสตูดิโอได้นะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ ก็ทำพระเครื่องโดยเฉพาะนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามาชมและ ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่ทำนานนะครับ ทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้กระชับเข้ามานะครับ ได้มีเวลาว่าง ทำงานอย่างอื่นบ้างนะครับ จะมาเจาะจงทำเฉพาะคลิป ลงใน ช่อง YouTube นะครับ ก็ไม่รู้จะ ยังไงนะครับก็มันไม่ได้นะครับยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะครับ ต้องทำงานอื่นบ้างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เป็นเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ